อ่ะครับ ก็สวัสดีไปทุกคนนะครับผมเจอกันกับผมกับช่อง PotaePUF คลิปนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสรุปข่าวเกมในช่วงระหว่างที่ผ่านมานะครับ จะมีข่าวใดบ้างเดี๋ยวมารอดูกัน เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับอ่ะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับอ่ะไปกันเลยครับ ไปกันเลย PotaePUF Shop ขายโค้ดเกม Steam EA Rockstar Ubisoft ราคาถูก และขาย Steam Wallet ในโซนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page PotaePUF Shop ขายเกมราคาถูก ลิงก์อยู่ใน description ครับผม ข่าวแรกครับนี่ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมแอคชั่นธีมอวกาศที่มีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังกันสักหน่อยแน่นี้ กับทีมสร้าง Squadron สิบสอง ยืนยันตอนนี้ตัวเกมเล่นได้แบบเต็มๆแล้ว พร้อมเนื้อหาในเกมกว่า สี่สิบ ชั่วโมงครับ คุณคริสโรเบิร์ตครับ ประธานของ Cloud Imperium Games ผู้พัฒนา Squadron สิบสอง และ Star Citizen ได้โพสต์จดหมายอัปเดตเกี่ยวกับการพัฒนาเกมในเครือผ่านทางเว็บไซต์ทางการของเขา โดยเปิดเผยว่าตอนนี้ Squadron สิบสอง ในเวอร์ชัน Alpha สามารถเล่นได้จนจบเกมแล้ว และทีมงานกำลังดำเนินการแก้ไขบั๊กปรับปรุงประสิทธิภาพพร้อมขัดเกลาตัวเกมให้มันดีขึ้น และตัวเกมจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ชั่วโมงด้วยกัน คุณโรเบิร์ตเสริมว่าสิ่งที่ทำให้ทีมงานสามารถสร้างความเป็นไปได้ อันนี้ขึ้นมาก็คือเทคโนโลยีที่ทางทีมงาน ซี ไอ จี สร้างขึ้นมาตลอดหลายสิบปีทำให้ผู้เล่นสามารถบินข้ามดวงดาวต่างๆ ไปได้ โดยไม่ต้องตัดเข้าฉากโหลด สร้างความสมจริงไร้รอยต่อ และหาคนมาลอกเลียนแบบได้ยาก รวมถึงคุณภาพของเนื้อหาในเกมที่รับการเอาใจใส่เป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ดึงดูดเข้าสู่โลกของเกมได้ง่ายขึ้น และไม่ใช่แค่ Squadron สี่สิบสอง เท่านั้นนะครับ ทางเกม Star Citizen ก็มีการพัฒนาในส่วนของโหมด วี อาร์ เพิ่มเติมในเวอร์ชัน Alpha สี่จุดห้า ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้ตอบโต้กับสิ่งต่างๆ รอบตัวได้เต็มที่ และในอนาคตอาจมีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาในเกมเพิ่มอีกแน่นอน จะมีความพร้อมในการเตรียมปล่อยเวอร์ชันเบต้านะครับ แต่ Squadron สี่สิบสอง ยังไม่เผยวันจำหน่ายในตอนนี้นะครับผม และก็คิดว่าน่าจะอีกนานเลยครับกว่าจะขาย ผมให้สัก สองพันยี่สิบเจ็ด ไหมถ้าแบบอย่างเร็ว ก็เอาตามกันต่อไปนะครับ ยอมรับว่าค่ายเกมที่ชื่อว่า Cloud Imperium Games เนี่ย ได้ยินชื่อมานานมากนะ ตั้งแต่โปรเจกต์ของ Star Citizen เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้ว เป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่มาก และผมได้ยินชื่อมันนานมาก และก็ยังไม่เคยหลุดจากอัลฟาสักที จะเสร็จตอนไหนก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เบต้าตอนไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน รวมถึงก็จะมีเกมใหม่อย่าง Squadron สิบสอง ซึ่งกำลังทำอยู่ ผมก็คิดว่าที่ Star Citizen เกมมันยังอัลฟาอยู่ก็เพราะว่าทีมงานเอาเวลาไปทำเกมใหม่นั่นแหละ อัปเดตมันก็เลยค่อนข้างช้านะครับใครที่ได้เล่น Star Citizen เป็นไงบ้างคอมเมนต์มากันได้นะครับ เกมนี้เป็นโปรเจกต์ที่มันยาวนานมาก จนไม่รู้ว่ามันจะเสร็จตอนไหนและมันจะล่มตอนไหนด้วย แต่ว่าแฟนคลับเหนียวแน่นจริงนะ และเกมก็ยังอยู่ได้จนถึงตอนเนี้ยที่เก่งไงก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้เป็นข่าวลือเกี่ยวกับวงการ ไอ ที นะครับ และก็เกี่ยวกับคอมที่ใช้เล่นเกมด้วยนั่นนะ กับลือกันให้แซดครับ ASUS อาจร่วมตลาดลงมาผลิตแรมในปี สองพันยี่สิบหก ลดปัญหาแรมขาดแคลนหนักนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยมันมีข่าวใหญ่ข่าวหนักเลยก็คือเรื่องของการที่แรมในการใช้งานกับคอมพิวเตอร์ขาดแคลนอย่างหนัก ซึ่งนับรวมทั้งแรมคอมพิวเตอร์ พี ซี และก็แรมโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปนะฮะ แล้วก็มีข่าวลือน่าสนใจครับเกี่ยวกับเรื่องของบริษัท ไอ ที ที่เขาอยากลงตลาดในด้านนี้ด้วย โดยข่าวนี้มาจากทางซักทัฟซาแม็กสื่อเทคโนโลยีของเปอร์เซียที่อ้างว่า ASUS จะเข้าสู่การผลิต ดี แรม อย่างจริงจัง และอย่างเร็วที่สุดภายในปีหน้านี้ หากราคาของแรมยังไม่ลดลงในเร็วๆนี้ครับผม และปัญหานี้อาจลากยาวถึงปี สองพันยี่สิบแปด ทาง ASUS เองก็เป็นผู้ผลิตเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ที่ใหญ่สุดของโลก และมีศักยภาพมากพอที่จะเข้าสู่ตลาดนี้ได้ด้วย แต่การตั้งโรงงานผลิต ดี แรม เนี่ยเป็นงานช้างงานใหญ่อย่างมากเลย และในช่วงแรกเขาต้องมุ่งไป ที่การผลิตเพื่อ support ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาเองก่อน อย่างเช่น พี ซี โน้ตบุ๊ก และก็กลุ่มผลิตภัณฑ์ อาร์ โอ จี และก็พวก TUF เป็นต้นนะครับ ก็คือทำแรมให้ support กับ product ของเขาก่อนนั่นแหละ และค่อยลงตลาดใหญ่กันอีกที ซึ่งอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะครับ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ หลายคนก็อยากให้มีผู้ผลิตเจ้าใหม่เข้าสู่ตลาดการผลิต ดี แรม เพิ่มขึ้น เพื่อแก้ปัญหาสินค้าขาดตลาดอย่างหนักในช่วงนี้ ซึ่งต้องมาดูกันต่อไปครับว่า ASUS จะมาร่วมเล่นในตลาดนี้จริงหรือไม่ โดยขณะที่ตลาดเจ้าใหญ่อื่นๆนะครับ อย่าง Samsung Hynix และก็ Micron ก็เบนเข็มไป อย่างเรื่องของ เอ ไอ ที่ทำกำไรมากกว่าไปแล้วในตอนนี้ครับผม เอ ไอ ทำให้คนใช้คอมตอนนี้ลำบากซะแล้วครับผม จะอัพคอมทีหรือซื้อคอมทีตอนนี้ลำบากจริงๆ ใครมีคอมกอดคอมไว้ดีๆ ซึ่งผมก็ยังต้องกอดคอมตัวเองอยู่เหมือนกัน ถ้าปีหน้าผมได้เห็นเกมกินสเปคหนักๆนี่น่าคงน่าจะได้ต้องเอามาด่าต้องเอามาคุยกันสักหน่อย ก็เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันนะครับ คิดยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับ ต่อไปนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับเกมแอคชั่น อาร์ พี จี ในโลกหลังหายนะที่ภาคใหม่กำลังทำอยู่ และเขาเคลมว่ามันจะเล่นได้นานด้วยครับ กับ Bethesda ตั้งเป้าให้ Fallout ห้า ต้องเล่นได้หลักร้อยชั่วโมง ย้ำจุดยืนชัด นี่คือสไตล์เกมของพวกเรา และจากที่ Fallout Season สอง ครับ ที่เป็นซีรีส์เพิ่งฉายไปใน Amazon Prime กำลังพาแฟนหน้าใหม่เนี่ยไปรู้จักกับ New Vegas และดึงดูดผู้ชมเข้าสู่ดินแดนรกร้างอย่างต่อเนื่อง แฟนเกมหลายคนเริ่มส่งสายตากดดันไปทาง Bethesda ผู้สร้างเกม Fallout ว่าเมื่อไหร่จะมีภาคใหม่สักที เพราะข่าวคราวของ Fallout ห้า มันเงียบหายไปนานมาก นับตั้งแต่มีการวางขายภาคล่าสุดอย่าง Fallout เจ็ดสิบหก ที่ตอนแรกก็ไม่ค่อยดีอะแต่ก็มาดีในช่วงหลังนะ ทั้งสื่อ Game Informer ออกไปถามเหล่านักพัฒนาตัวท็อปของสตูดิโอถึงความคาดหวังที่มีต่อแฟรนไชส์นี้ในอนาคต ทางคุณเอมิล พาเกียรูโรครับผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบกล่าวไว้ครับว่า ผมคง happy มากถ้าได้เห็นเกมที่ประสบความสำเร็จเหมือนภาคก่อนๆและมอบสิ่งที่แฟนเกมรักได้เหมือนเดิม เราอยากให้เนื้อเรื่องที่เข้าถึงได้ มีระบบที่พวกเขาชอบ ได้เป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้จบลงแค่ ยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย ชั่วโมง แต่เป็นโลกที่พวกเขาอยู่กับมันได้นานถึง สองร้อย สามร้อย หรือ หกร้อย ชั่วโมง เพราะนั่นคือแนวทางของเกมที่เราสร้างสำหรับหลายคนเนี่ยจุดเด่นสุดของเกมค่าย Bethesda ก็คือระยะเวลาการเล่นที่มหาศาลทำให้ผู้เล่นได้ท่องไปในโลกกว้างอย่างที่เราต้องการ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆ ดังนั้นไม่ว่า Fallout ห้า จะมารูปแบบไหน มันมีโจทย์หินที่ต้องทำให้ได้ก็คือสเกลของเกมเป็นจุดเด่นที่ต้องดึงดูดให้ผู้เล่นต้องกลับมาเล่นซ้ำหรือว่าอยากเล่นต่อ เหมือนกับ Fallout สาม New Vegas และก็ Fallout สี่ ที่เคยทำไว้เพราะเกมที่ว่ามาผู้เล่นสามารถใช้เวลาหลายสิบชั่วโมงกับการสำรวจและทำ quest รอง โดยไม่แตะเนื้อเรื่องหลักเลยก็ได้ ความเป็นจริงของหลายคนก็คืออาจยังไม่เคยเล่นเนื้อเรื่องหลักจบด้วยซ้ำไป เพราะมัวแต่เพลิดเพลินกับ side quest และก็กิจกรรมข้างทางตลอดเวลา นอกจากความยาวของเกมแล้วคุณเอมิลยังหวังว่าจะพัฒนาซีรีส์นี้ให้ทันสมัยขึ้น ด้วยการอัปเดตการอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือ Quality of Life ที่ผู้เล่นจะนึกไม่ถึงอย่างเช่นใน Oblivion ตัว Remaster ที่เพิ่งออกมานะครับผม ที่เดิมทีมันจะ sprint ไม่ได้นะครับตอนภาคต้นฉบับทำให้ Oblivion Remaster มี sprint ใส่เข้ามาในเวอร์ชั่นใหม่นี้นะฮะ และคุณอีมิลก็กล่าวปิดท้ายครับว่าอุตสาหกรรมเกมก้าวไปข้างหน้า เราเองก็ต้องการที่จะก้าวไปพร้อมกับมันด้วยนะครับ โอ้โห Fallout ห้า นี่จะมาตอนไหนนี่ สองพันสามสิบ ทันไหมอ่ะ น่าจะทันอยู่แล้วมั้งครับ แต่เกมมาเล่นนานจริงนะสำหรับ Fallout เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Fallout สี่ ผมเคยเล่นแล้วกว่าจบในเรื่องได้นานเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นเกมที่เดินไปเยอะมาก คุณต้องเดินเพื่อเดินไปหาสถานที่ต่างๆ ไปหาแลนด์มาร์คต่างๆ มันถึงจะปลดล็อกสถานที่ และค่อย fast travel ทีหลังได้ ยกเว้นว่าจะเล่นโหมด Survival นะ ที่แบบว่า fast travel ไม่ได้ อันนั้นคือเดินขาลากเลย แต่พอทำเกมเล่นนาน มันก็ต้องทำให้มันดี และก็น่าเล่นและไม่น่าเบื่อเกินไป ซึ่งก็ไม่อยากให้เกมโลกมันกลวง และก็มันไม่น่าสำรวจนะ เพราะกลัวว่าคนเล่นมันจะเบื่อ ช่วงหลังเนี่ยเกมที่สนุกต้องทำให้คนเล่นไม่รู้สึกเบื่อเวลาเล่นนะ อันเนี้ยมันถึงจะดี เพราะถ้าเกมเล่นนานแต่มันน่าเบื่อ มันก็ไม่สนุกอะครับ ซึ่งก็หวังว่าทาง Bethesda น่าจะจัดการตรงนี้ได้ ก็อยากให้ Fallout ห้า มันเป็นภาคที่ดี เหมือนที่หลายคนตั้งตารอคอยกันนะครับส่วนนี้ข่าวข่าวไงเดี๋ยวทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับผม ปิดท้ายด้วยข่าวนี้ก็แล้วกันครับ ก็เป็นเรื่องของการเมืองและก็วงการเกมที่ต้องเอามาเล่าซะหน่อย เรื่องเกิดสดๆร้อนๆเลยนะครับอันนี้กับเม็กซิโกสั่งเบรกขึ้นภาษีเกมที่มีเนื้อหารุนแรง หลังหาเกณฑ์ชี้วัดไม่ได้และซับซ้อนเกินไปครับ อันนี้เป็นข่าวดีปิดท้ายปี สองพันยี่สิบห้า เลยสำหรับแฟนเกมในประเทศเม็กซิโก เมื่อทางรัฐบาลกลางเม็กซิโกยอมถอยนโยบายเก็บภาษีเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกมที่มีความรุนแรงในเนื้อหาเกม ด้วยผลก็คือไม่สามารถใช้เกณฑ์วัดได้ว่าเกมไหนรุนแรงหรือไม่ ประธานาธิบดีคลอเดีย เชอินบอม ออกมาประกาศในสัปดาห์นี้ว่ารัฐบาลกลางจะถอนข้อเสนอการเก็บภาษี แปดเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าประเภทเกมในงบประมาณปี สองพันยี่สิบหก โดยเดิมทีภาษีนี้มีกำหนดเริ่มใช้ หนึ่ง มกราคมปีหน้า ซึ่งจะครอบคลุมทั้งเกมแบบแผ่นและแบบดิจิทัล ที่ถูกจัดเรทว่าไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน โดยมีจุดประสงค์เพื่อลดการบริโภคเนื้อหารุนแรง และลดปัญหาความรุนแรงในสังคมของเม็กซิโก ทีนี้ปัญหาอยู่ที่เราใช้เกณฑ์ใดในการมาวัดเรื่องความรุนแรงในเกม เพราะแม้แต่ตัวประธานาธิบดีเองก็ยอมรับถึงความย้อนแย้งในเรื่องนี้ แม้เธอจะมองว่าเกมออนไลน์หลายเกมทำให้เสพติดมีราคาแพง และมีกลไกเรื่องความรุนแรง แต่สุดท้ายเธอก็สรุปว่าการใช้นโยบายภาษีข่มขู่ค่ายเกม เป็นการเดินหมากที่ผิดไปหน่อย ทางคุณคลาวเดียก็กล่าวไว้ครับว่า ภาษีนี้มีขั้นตอนที่ซับซ้อนเกินไป เราจึงตัดสินใจยกเลิกและหันไปส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งสันติภาพแทนจะดีกว่า เนื่องจากเป็นเรื่องการเมืองครับผม ฝ่ายรัฐบาลก็ต้องโดนฝ่ายค้านต่อว่าเป็นธรรมดา ก็มีการตอบกลับอย่างเจ็บแสบนะครับ โดยทางคุณอิลาอิสเรเยส สสจากพรรค Citizen Movement กล่าวว่าพวกเขาอ้างว่าเกมสร้างความรุนแรง มองว่าคนเล่นเกมเป็นอาชญากรแฝง ทั้งที่ความจริงแล้ว ไม่มีใครกลายเป็นอาชญากรเพียงเพราะเอาตัวรอดในโลกล่มสลายของ The Last of Us หรือการกด Fatality ใน Mortal Kombat หรือแม้แต่การจับ monster ในโปเกมอนนะครับ แปลว่าสสคนนี้น่าเป็นคนเล่นเกม ชัวร์ซึ่งนี่ไม่ใช่เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลเม็กซิโกมีปัญหากับเกมนะฮะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อดีตประธานาธิบดีอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์เคยออกมาเตือนเรื่องการคุยกับคนแปลกหน้าในเกมและตำหนิพ่อแม่ที่ใช้เกมเป็นพี่เลี้ยงเด็ก ซึ่งก็พอเข้าใจได้กับประเด็นนี้นะ อย่างไรก็ตาม การถอยทัพครั้งนี้ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะเม็กซิโก ถือเป็นผู้บริโภครายใหญ่ในอุตสาหกรรมเกม เพราะเป็นตลาดเกมที่ใหญ่สุดในภูมิภาคลาตินอเมริกา และรั้งอันดับ สิบ ของโลกในด้านรายได้ในฝั่งเกม ดังนั้นการดึงดันจะขึ้นภาษีเกี่ยวกับเกมหรือสินค้าเกี่ยวกับเกมอีก แปดเปอร์เซ็นต์ คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือเป็นข่าวดีครับที่เราได้เห็นเรื่องราวของการจัดการของทางรัฐบาลเกี่ยวกับวิดีโอเกมที่ไม่ได้สุดโต่งและก็หาทางลงได้ดีนะอันนี้ แต่ละประเทศก็จะมีการจัดการเรื่องของวิดีโอเกมแตกต่างกันไป ซึ่งก็หวังว่าหวยจะไม่ตกลงมาที่ไทยนะ เพราะว่าราคาเกมในไทยมันก็ราคาโอเคอยู่แล้ว ถ้าจะมาขึ้นราคาซีซัวก็คงจะชิบหายกันนะครับ ก็หวังว่ารัฐบาลใหม่ที่จะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้ จะไม่ทำอะไรโง่ๆออกมา ผมก็หวังไว้แบบนั้นนะครับ ส่วนใครที่เห็นไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ ส่วนที่มีข่าวข่าวไงทาง PotaePUF จะมาอัปเดตให้ทราบในอนาคตครับที่เห็นไงก็มาคอมเมนต์กันได้ครับ และผิดพลาดตรงไหนประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่างของทางช่องผมครับ และก็สามารถสมัคร member กันมาได้ครับ ห้าสิบ บาทต่อเดือน พร้อมสิทธิพิเศษมากมาย และก็สามารถส่ง Super Thanks เป็นกำลังใจกันได้ครับ PotaePUF ขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ครับ